ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ มี รูปเหมือนหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญเป็น พระกิ่งโบราณรุ่นแรกนะครับ มีการจัดสร้างในปี 41 นะครับ ถือว่าเป็น พระกิ่งที่ ก็เป็นวัตถุมงคลยุคต้นๆของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้มาจำนวน2กล่องนะครับ ผมเป็น พระกิ่งเนื้อทองเหลืองโบราณนะครับ ซึ่งก็ มีการ อุดกลิ่งที่ด้านล่างนะครับ ฝากิ่งนี่ค่อนข้างใหญ่นะฮะแล้วก็มีการ เก็บตะไบ บางๆนะครับ เป็นตะไบ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับนี่ เมื่อเราลงกล้องไปก็จะเห็นเฉียงๆแล้วก็มีรอยเนื้อเกินจากการอุดฝากลิ่งนะครับผม เมื่อเขย่าดูแล้วก็จะมีเสียงกลิ่ง รูปหล่อรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นยุคแรกนะยุคต้นๆรุ่นแรก เดี๋ยวว่าราคานี้ก็ยังน่าเก็บน่าสะสมนะครับผม ปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันที่ หลักพันต้นๆนะครับผมหลักพันต้นๆ ตามสภาพความสวยนะครับผม ถือว่าหลวงปู่หงษ์ใน รอบปีที่ผ่านมานี่ก็ร้อนแรงนะครับ ร้อนแรง มีการ เล่นหาสะสมกันเนี่ย ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็มีข่าวว่าในปีนี้นะฮะในปีนี้นี่ว่ากันว่าหลวงปู่หงษ์เนี่ย จะมาอีกนะครับผมใน ให้จับตาดูนะครับในส่วนของวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญ นะครับผมก็ถือว่า ถ้าได้สวยๆมาก็เอามาเก็บนะฮะเก็บสะสมเอาไว้ ราคาก็ยังไปได้อีกเรื่อยๆนะครับผม ปัจจุบันนี้วัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์เนี่ย ก็ถือว่า ก็มีเก๊ออกมานะฮะแต่ว่าเก๊เป็นในส่วนของรุ่นที่เป็นรุ่นที่นิยมนะอย่างเช่นเหรียญ ขุดสะเนี่ยอันนั้นก็มีเก๊มากนะแต่ว่าในรุ่นหลังๆรุ่นที่ราคายังไม่แรงนั้นก็ ถือว่าบางชิ้นนั้นก็ยังไม่มีของเลียนแบบนะครับก็ยังเก็บสะสมได้ นะครับผม สำหรับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกของท่านนั้นก็จะเหมือน ว่า สร้างออกมาแล้วเนี่ย มีการ รมดำนะฮะรมดำบางๆหรือ มีการ ฝังกรุเอาไว้นะฮะ ก็จะมีคราบของ ดินนะฮะของดินของรมดำ ติดอยู่บ้างนะฮะ ตัวหนังสือก็จะเขียนว่าหลวงปู่หงษ์ นะฮะ พรหมปัญโญสุรินทร์ รุ่นแรก 2541นะฮะนี่เป็นภาษาอาหรับิกนะครับ เป็นการหล่อตะเข็บนะครับผมหล่อตะเข็บ ก็ถือว่ายังน่า สะสมนะฮะน่าเก็บน่าสะสมสำหรับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับผม สนนราคาก็เล่นกันหลักพันนะฮะหลักพันต้นๆหลักพันต้นๆก็เป็นพระที่พระดีอนาคตไกลนะครับผม ด้านกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้ นำมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมนะครับสำหรับวัตถุมงคลของหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญจังหวัดสุรินทร์ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอย่างไรก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ไม่ได้นะครับผมถ้าโอกาสหน้ามีวัตถุมงคลพระเครื่องของเกจิคณาจารย์ รุ่นต่างๆ ก็จะได้นำมาลงเอาไว้ให้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ